สวัสดีครับ กลับมาพบกับสาระธรรมนำทางชีวิต เสนอตอนบุญของสตรีผู้รักษาศีลอุโบสถครั้งเดียว เมื่อสตรีนางหนึ่งเห็นหมู่ชนทั้งหลายพากันรักษาศีลมี8ประการ หรือศีลอุโบสถ นางจึงมีความคิดอย่างนี้ว่า การกระทำของพวกเขาเหล่านั้นมีคุณเป็นประโยชน์จะไม่ไร้ผล แล้วจึงทำจิตของตนให้เกิดศรัทธาได้กระทำการรักษาศีลอุโบสถ ก็อานิสงส์และผลบุญแห่งการรักษาศีลอุโบสถเพียงครั้งเดียวของนางนั้น จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันครับ เรื่องนี้ก็จะได้ยกเอาประวัติในอดีตชาติของท่านพระเอกุโปสถิกาภิกษุณีมาเล่าให้ฟังกันครับ ซึ่งท่านพระเอกุโปสถิกาภิกษุณีนี้ ท่านก็เป็นภิกษุณีอรหันต์รูปหนึ่งในบรรดาภิกษุณีผู้อรหันต์ทั้งหลาย ท่านเป็นภิกษุณีอรหันตสาวกขององค์พระศาสดาของเราในสมัยนี้ คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าโคดม ซึ่งท่านนั้นก็ได้เป็นผู้สำเร็จคุณวิเศษ คือบุพเพนิวาสานุสติญาณ คุณวิเศษอันเป็นเครื่องให้ระลึกถึงความเป็นไปในอดีตชาติหนหลังได้ และท่านก็ได้ระลึกชาติย้อนไปในอดีตกาล เพื่อจะได้รู้ว่าตนนั้นกระทำกุศลกรรมอันดีอะไรไว้ จึงส่งผลให้เป็นผู้ได้พบกับมรรคผลนิพพานในปัจจุบันกาลชาตินี้ โดยท่านได้นำเรื่องเมื่อครั้งในอดีตชาติที่ท่านระลึกได้มาเล่าไว้อย่างนี้ว่า ในครั้งอดีตกาลย้อนไปเป็นเวลานาน 91 กัป ก็โดยสมัยนั้นเป็นสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระนามว่าวิปัสสีได้ทรงบังเกิดขึ้นแล้วในโลก พระศาสนาของพระองค์ได้ถูกเผยแผ่ออกไปอย่างกว้างขวาง หมู่มหาชนทั้งหลายต่างเป็นผู้มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระสัทธรรมขององค์พระศาสดา ต่างเป็นผู้พากันปฏิบัติตามคำสอนขององค์พระพุทธเจ้า ก็ในเวลานั้นพระนครหนึ่งมีชื่อว่าพันธุมดี มีองค์บรมกษัตริย์ที่มีพระนามว่าพันธุมาเป็นผู้ปกครอง ก็ในเวลาแห่งวันเพ็ญกษัตริย์พระองค์นี้พร้อมด้วยเหล่าเสนามหาอมาตย์จะพากันรักษาศีลอุโบสถ ในสมัยนั้นท่านพระเอกุโปสถิกาภิกษุณีได้เกิดเป็นนางทาสต้องคอยทำตามคำสั่งของคนอื่น คอยปรนนิบัติรับใช้ผู้อื่น ได้พักอาศัยอยู่ในพระนครพันธุมดีนั้น ซึ่งท่านก็ได้เล่าไว้อย่างนี้ว่า ดิฉันได้เห็นการที่องค์พระมหากษัตริย์และเหล่าเสนามหาอมาตย์ได้พากันรักษาศีลอุโบสถอยู่ในวันเพ็ญ ดิฉันจึงได้มีความคิดในตอนนั้นอย่างนี้ว่าแม้องค์กษัตริย์ก็ยังทรงละราชกิจมารักษาศีลอุโบสถกรรมนั้นต้องมีผลอย่างแน่นอนหมู่มหาชนจึงพากันเบิกบานใจ ดิฉันได้คิดพิจารณาอยู่ในใจตนอย่างนี้ว่า ทุกขติทั้งหลายย่อมเป็นทางไปแห่งผู้ไม่มีบุญ และความยากไร้ทั้งหลายก็ย่อมเกิดกับผู้ไม่ประกอบกรรมดี ดิฉันได้พิจารณาอย่างนี้โดยแยบคาย ทำให้จิตใจมีความร่าเริงเบิกบานได้ทำการรักษาศีลอุโบสถ ซึ่งท่านพระเอกุโปสติกาภิกษุณีท่านก็ได้เล่าต่อไปว่าเพราะกุศลกรรมที่ได้ทำไว้ดีแล้วนั้น เมื่อดิฉันได้ตายจากชาตินั้นแล้ว ดิฉันได้ไปเกิดอยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ วิมานที่บุญกรรมสร้างไว้ได้เกิดขึ้นกับดิฉันซึ่งเป็นวิมานที่สวยงามเหลือเกินวิมานของดิฉันมีความสูง1 โยชน์หรือก็คือเท่ากับ16 กิโลเมตรประกอบไปด้วยเรือนยอดคือมีหลังคาหลายชั้นนั่นเองส่วนด้านในวิมานจะมีที่นั่งใหญ่โตมีการประดับประดาไว้อย่างดีมีเหล่านางเทพอัปสร100,000 นางคอยปฏิบัติรับใช้อยู่โดยตลอดกาลทุกเมื่อก็ความงามของดิฉันนั้นจะงดงามเกินกว่านางเทพอัปสรทั้งหลายซึ่งอานิสงส์และผลบุญก็ไม่ได้หมดเพียงเท่านั้นท่านยังเล่าต่อไปว่าเพราะกุศลกรรมที่ได้กระทำไว้ในคราวนั้นยังส่งผลให้ดิฉันเมื่อยังต้องเวียนว่ายตายเกิดจะได้เกิดเป็นพระอัครมเหสีของท้าวสักกลินหรือว่าองค์อินทร์จอมเทพผู้ปกครองภพดาวดึงส์จำนวน64พระองค์ คือได้เกิดเป็นพระมเหสีของพระอินทร์64ครั้งนั่นเองและยังได้เกิดเป็นพระมเหสีของพระเจ้าจักรพรรดิอีก63ครั้ง เมื่อยังท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ดิฉันนั้นเป็นผู้มีผิวพรรณละเอียดสวยงามเหมือนทองคำเป็นผู้ประเสริฐเที่ยวไปในที่ทุกสถานนี้ก็เป็นผลแห่งการรักษาศีลอุโบสถดิฉันย่อมได้ยานพาหนะคือช้างยานพาหนะที่ทำด้วยไม้และยานพาหนะที่ประกอบเป็นรถทุกอย่างมากมายนี้ก็เป็นผลแห่งการรักษาศีลอุโบสถภาชนะเครื่องใช้ต่างๆมีภาชนะทองภาชนะเงินภาชนะแก้วมณีย่อมเกิดขึ้นกับดิฉันมากมาย ผ้าขนสัตว์ผ้าฝ้ายผ้าเปลือกไม้ผ้าไหมและผ้าอื่นๆที่มีราคามากย่อมเกิดขึ้นกับดิฉันทุกสิ่ง ข้าว น้ำ ของเคี้ยว ภาชนะ และที่อยู่อาศัย ดิฉันย่อมได้ทุกสิ่ง นี้ก็เป็นผลของการรักษาศีลอุโบสถ เครื่องหอมอย่างดี ดอกไม้และผงลูบไล้ ดิฉันได้แล้วทุกประการ นี้ก็เป็นผลแห่งการรักษาศีลอุโบสถ เรือนยอดมีหลังคาหลายชั้น ปราสาทอันวิจิตร มณฑปอันงดงาม คูหาที่น่ารื่นรมย์ ดิฉันได้ครบถ้วนทุกสิ่ง นี้ก็เป็นผลแห่งการรักษาศีลอุโบสถ แล้วท่านพระเอกุโปสติกาภิกษุณี ก็ได้กล่าวสรุปในบทอันท้ายไว้อย่างนี้ว่า ในปัจจุบันกาลชาตินี้ พอดิฉันอายุได้ 7 ขวบ ก็ออกบวชเป็นบรรพชิต ได้บรรลุพระอรหันต์เมื่อยังไม่ทันจะถึงครึ่งเดือน กองกิเลสทั้งหลายของดิฉันสิ้นไปหมดแล้ว บัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีก ในกัปที่ 91 ย้อนไปแต่กัปนี้ ดิฉันได้ทำกรรมใดไว้ ด้วยกรรมนั้นดิฉันไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งการรักษาศีลอุโบสถ ดิฉันเผากิเลสทั้งหลายแล้ว พระพุทธศาสนาดิฉันได้ทำเสร็จแล้ว ดังนี้แล ครับ เราจะเห็นได้ว่าท่านพระเอกุโปสติกาภิกษุณีได้กล่าวว่าด้วยผลแห่งการรักษาศีล 8 ประการ ท่านนั้นไม่รู้จักทุคติเลย ก็การที่เราสรรพสัตว์ทั้งหลายยังต้องเวียนว่ายตายเกิด แต่ไม่ต้องไปเกิดในฝ่ายแห่งทุคติเลยนั้น ถือเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มากๆ นี้จึงถือเป็นอานุภาพอันยิ่งใหญ่ของการรักษาศีลอุโบสถ ครับ และนี่ก็คืออานิสงส์ที่เกิดขึ้นจากการที่นางทาสคนหนึ่งได้รักษาศีล 8 ประการ เพียงครั้งเดียว จึงส่งผลให้มีการสืบต่อแห่งกระแสของบุญ จิตของนางนั้นตรงตั้งมั่น แม้จะเกิดในชาติใดๆ ย่อมมีอัธยาศัยในการหมั่นประกอบกุศลกรรมความดีโดยตลอดระยะเวลาอันยืดยาวนานที่ผ่านมา เป็นผลเป็นอานิสงส์ที่ทำให้นางได้รับเทวสมบัติและมนุษยสมบัติอันนับประมาณมิได้ ช่างน่าอัศจรรย์แท้อานุภาพแห่งศีล ก่อนจะจบตอนนี้ไปก็จะได้ขออธิบายขยายความคำว่าการรักษาอุโบสถศีลหรือการรักษาศีลมี 8 ประการ คือ 1. งดเว้นจากการทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงไป หรือก็คือไม่ฆ่าสัตว์นั่นเอง 2. งดเว้นจากการถือเอาของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ หรือก็คือไม่ทำตัวเป็นขโมยนั่นเอง 3. งดเว้นจากการประพฤติผิดพรหมจรรย์หรือก็คือไม่เสพกามนั่นเอง 4. งดเว้นจากการกล่าวเท็จหรือก็คือไม่พูดโกหกนั่นเอง 5. งดเว้นจากการดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท หรือก็คือไม่ดื่มเหล้านั่นเอง 6. งดเว้นจากการบริโภคอาหารในเวลาวิกาลหรือก็คือไม่กินอาหารหลังเที่ยงวันไปแล้วจนกว่าจะถึงเช้าของวันใหม่ 7. งดเว้นจากการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรีและดูการละเล่นอันเป็นข้าศึกต่อกุศล งดเว้นการลูบไล้ทาตัวและประดับตกแต่งร่างกายด้วยดอกไม้ด้วยเครื่องหอมด้วยเครื่องย้อมและด้วยเครื่องทาอันเป็นฐานะแห่งการแต่งตัวหรือก็คือไม่ดูการแสดงไม่ดูละครไม่ดูสื่อต่างๆและไม่ประดับตกแต่งร่างกายนั่นเอง 8. งดเว้นจากการนั่งหรือนอนบนที่นอนอันสูงใหญ่หรือก็คือไม่นอนบนเตียงที่มีการยัดด้วยนุ่นหรือสำลีที่ทำให้หนาและนุ่มนั่นเอง ทั้งหมดนี้รวมเรียกว่าอุโบสถศีลมี8ประการ ครับขอฝากเป็นข้อคิดเตือนใจ ขอท่านทั้งหลายพึงใคร่ครวญพิจารณาแล้วแสวงหาสัจจะ คือความจริงที่มีอยู่โดยรอบตัวเรานี้ ก็สรรพสัตว์ทั้งหลายล้วนเกิดมาแตกต่างกันถ้าบุคคลสองคนมีองค์ประกอบของชีวิตจำนวน100อย่างเท่าๆกัน ก็องค์ประกอบทั้ง100อย่างของทั้งสองคนนั้นจะไม่มีทางเหมือนกันได้ทั้งหมดเลยอาจมีบางอย่างที่เหมือนกันบ้างแต่จะให้เหมือนกันทุกอย่างนั้นเป็นไปไม่ได้เลย เราท่านทั้งหลายเป็นผู้บังเอิญได้เกิดมาจริงหรือเมื่อตายลงแล้วก็เป็นอันจบสิ้นกันจริงหรือ แล้วความแตกต่างกันในชีวิตของบุคคลทั้งหลายนี้คืออะไรทำไมเราท่านทั้งหลายถึงไม่เกิดมาให้มีทุกสิ่งอย่างที่เหมือนเหมือนกันถ้าเราท่านทั้งหลายเป็นผู้บังเอิญได้เกิดมาจริง เราควรจะบังเอิญที่จะต้องเกิดมามีทุกสิ่งอย่างเหมือนเหมือนกันไม่ใช่หรือ ก็อะไรเล่าทำให้เราต้องแตกต่างกันบุคคลผู้มีปัญญาทั้งหลายจงพิจารณาใคร่ครวญดูเอาเถิด การกระทำในอดีตย่อมเป็นผลของปัจจุบันการกระทำในปัจจุบันย่อมส่งผลถึงอนาคตผู้ใดปรารถนาสุขผู้นั้นจงหมั่นประกอบบุญ เพราะชื่อว่าบุญย่อมเป็นที่พึ่งของเราสรรพสัตว์ทั้งหลาย ครับ และสุดท้ายนี้ ขอท่านผู้รับชมรับฟังทั้งหลาย จงเป็นผู้ฝักใฝ่ในธรรม จงเป็นผู้ตั้งมั่นในธรรม จงเป็นผู้หนักแน่นในธรรม และจงเป็นผู้ปฏิบัติตามธรรม ขอความสุขสวัสดี จงมีแก่ท่านผู้รับชมรับฟังทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ